ธรรมะสวัสดี ผู้ใฝ่ในธรรมตังหลาย วันนี้ก็เป็นอีกตอนหนึ่ง ที่จะได้มาขยายหลักธรรมในหมวด 4 หลักธรรมในหมวด 4 คือ ควรทำความไม่ประมาทในเตเสสถาน ควรทำความไม่ประมาทในเตเสสถาน เตเสสถานมีอะไรบ้าง หนึ่ง ในการละกายทุจริต คือประพฤติกายสุจริต ประพฤติกายสุจริต สุจริต สอง ในการละวจีทุจริต ประพฤติวจีสุจริต สาม ในการละมโนทุจริต ประพฤติมโนสุจริต สี่ ในการละความเห็นผิด ทำความเห็นให้ถูก นี่สำคัญนะ หนึ่ง การละกายทุจริตเนี่ยคือทำไม่ดีนั่นแหละ ทำไม่ดีทางกาย แล้วก็แก้ด้วยการประพฤติปฏิบัติฝ่ายดีทางกาย เน้นสอง ทางวจี แหลงไม่ดี แหลงส่อเสียด แหลงเพ้อเจ้อ แหลงขี้ออกนั่นนี่ ก็เราก็ทำเป็นประพฤติวจีสุจริต คือแหลงแต่สิ่งดีๆ ที่มันเกิดประโยชน์แก่ตัวเรา เกิดประโยชน์แก่ตัวเราและบุคคลผู้อื่น นี่เขาเรียกว่าวจีสุจริต สาม ในการละมโนสุจริต คือคิดไม่ดี คิดไม่ดีตังหลายนั่นแหละ กับประพฤติด้วยคิดดีตังหลาย จากที่มันคิดไม่ดีแล้ว เราก็หยุดซะ คิดแต่สิ่งดีๆ ซะ คิดแต่สิ่งดีๆ สะสมแต่สิ่งดีๆ ในด้านจิตใจของเรา สี่ ในการละความเห็นผิด ทำความเห็นให้ถูก ความเห็นให้ถูกต้อง บุคคลผู้ไม่ประมาททางกาย วาจา ใจ และความคิด คือผู้มีสติและผู้มีปัญญา พึงบำเพ็ญความดีทั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจ และความคิดด้วย นั่นคือกาย วาจา ใจ และก็ความคิดสี่อย่างนะ กาย วาจา ใจ ความคิด จากแต่มันกายวาจาใจความคิดไม่ดี เราทำเป็นกายวาจาใจความคิดแต่ดีๆ มันก็จะมีธรรมสี่ประการนี้ อีกอย่างหนึ่งคือระวังใจไม่ให้กำหนัดในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด คือเราระวังใจไม่ให้ กำหนัดในอารมณ์ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด คืออารมณ์บางทีมันเกิดขึ้นมา เกิดขึ้นมาเอง แต่เราทำพรือว่าใจไม่ให้ไปต่อในอารมณ์นั้นๆ สอง ระวังใจไม่ให้ขัดเคืองในอารมณ์ เป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคือง เราก็อย่าไปขัดเคืองมันเสีย สาม ระวังใจไม่ให้หลงในอารมณ์ เป็นที่ตั้งแห่งความหลง คือเราไม่หลงในอารมณ์ เราก็กำหนดรู้อย่างเดียว สี่ ระวังใจไม่ให้มัวเมาในอารมณ์ เป็นที่ตั้งแห่งความมัวเมา รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ลาภ ยศ สรรเสริญ สุข เป็นที่มาแห่งอารมณ์ จงใช้ปัญญาพิจารณา เห็นตามความเป็นจริง รู้เท่าทันลักษณะและประเภทของอารมณ์นั้นๆ ว่าเป็นพันพรือ ไม่ปล่อยให้ใจเกิดกำหนัดขัดเคือง ลุ่มหลงมัวเมาในอารมณ์นั้นๆ ย่อมสงบสุข ถ้าใครทำได้ทั้งสี่อย่างนี้นะ ถ้าใครทำได้ทั้งสี่อย่างนี้ก็ถือว่าอยู่ในการทำความไม่ประมาทในสี่สถาน กายวาจาใจ แล้วก็ความคิด นั่นฝากไว้นะครับ ฝากไว้ให้เราคิด ทำสี่อย่างนี้ฝากไว้ให้เราคิดนะ คิดที่ตัวเราเนี่ย แล้วไม่ต้องไปคิดที่คนอื่นนะ คิดที่ตัวเรา เราทำสิ่งไม่ดีทางกาย ทางวาจา ทางใจ ทางความคิดอะไรมั่งในวันหนึ่งๆ แล้วถ้าทำสิ่งดีในทางกายวาจาใจและความคิด ในวันหนึ่งๆ กี่อย่าง เราก็มาบวกลบคูณหารกันแล วันนี้กำไรว่าวันนี้ขาดทุน นั่นให้เราคิดเอาเองนะครับ คิดเอาเอง เพราะผู้มีปัญญาคือสามารถคิดได้ ก็ของพันนี้นะ ต้องคิดให้ได้นะครับ ต้องคิดให้ได้ นั่นธรรมะสวัสดี ฝากไว้นะครับ ฝากไว้แค่นี้ ธรรมะสวัสดี